เพิ่นบอกตรงๆเรียกว่ามีรถบ่มีหยังบอกเพิ่นบอกตรงๆเรียกว่ามีรถบ่มีหยังคือบอกตัวตรงเลยเด้ถือสามตัวตรงถือสามตัวตรง
เพิ่นบอกสามตัวเลย
แม่นงวดนั้นสามตัวบ่บอกผู้ใดนี่ไปหาแม่ป้าทั่วไปป้าซื้อเลขอันเนี้ยมันปันดีบ่แม่น ก็เลยซื้อสามตัวตรง
มานี่เขา
ได้ออกศูนย์หกสองนั่น้
โอ ยสามตัวตรงๆ
ศูนย์หกสอง
แม่นได้หมื่นกว่าแม่นได้หมื่นกว่า
เพิ่นก็มาบอก
มึงเอามึงเอากูใจมึงเอา
ป้า
แต่ว่าบ่กล้าบ่ใจ ก็เลยว่าปรารถนามึงซ้ำนี่ได้ล่ะมันหอดเวลามึงได้
อืม ค่ะ
อืมหอดเวลาสิได้เอง
มึงอย่าไปเกินเพิ่นบอกเลยเด้อย่าเฮ็ดเกิน
อืม
คือมึงสินท้ามึงซ้ำนี่มึงอยากได้หลายมึงบ่ได้
ค่ะ
ฮอดเวลาแล้วกูใส่มึงดอกฮอดเวลามึงฮอดมือมึง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพิ่นว่า
ได้น้ำเพิ่นดูบ่จ้า ถือกถือกดูบ่
แต่ว่าหวยได้ยาก ถือดูวิกี่มาอยู่ใหม่ถือตลอดบัดนี้มันได้อยู่แน่บ่อยู่แน่เนาะ
บ่ โอ
บัดนี้ก็กลับบ้าน
้
ช่วงเฮ็ดเวียกก็คือกลับบ้านได้กี่ถือตลอดเลยอยู่ประจำ
แบบใดค่ะเพิ่นมาเข้าฝันบอก
สิเลี้ยง เขาฟันบอกเพิ่นบอกตรงๆเด้บ่มีรถบ่มีหยัง คือบอกตัวตรงเลยเด้
บอกตรงๆเลย
แม่นตั้งแต่มาเขียนหอนหาแปดมาจันใส่ขายเฮาหุ่น
ได้นักนักนี่แม่นได้ตัวใดจ้า
หาแปดก็หาศูนย์ช่วงนั้น
บ่อืม
ห้าแปดกับห้าศูนย์
ได้นักเลยแม่นบ่
ได้หนักก็ได้
นักสุดนี่
บ่หลายค่ะแต่เป็นตอนนั้นเพิ่นตวกสามตัวเล่นบ่หลายตัวละยี่สิบบาท
โอ้บอกมาสามตัว
ได้หมื่นกว่าบาท ก็คือบ่บ่เล่นซ้ำซ้ำแฮงเจ้าของ
ตัวก็ถือ สามตัวก็ถือบ่ค่ะ
ซื้อสามตัวตรง
เพิ่นบอกสามตัวเลย
แม่นงวดนั้นสามตัวบ่บอกผู้ใดนี่ไปหาแม่ป้าทั่วไปป้าซื้อเลขอันเนี้ยมันปันดีบ่แม่น ก็เลยซื้อสามตัวตรง
มานี่เขา
ได้ออกศูนย์หกสองนั่น้
โอ ยสามตัวตรง
ศูนย์หกสอง
แม่นได้หมื่นกว่า
อืม
ๆบัดนี้ขออนุญาตถามแน่เนาะค่ะ
เข้าสามตัวตรงนะคะศูนย์หกสอง
อ่าคือได้ยินข่าวว่ามีคนมาขอเราได้สิบสองล้าน
ก็เจ้าบ่บอกซื้อก็เจ้าคนทางบ้านอื่นบางกกอง
อื
ก็เจ้าก็บ่มาเลี้ยงบ่มาหยังแต่ว่าเพิ่นบ่ให้อีก
ม
แต่ว่าเพิ่นมาขออยู่นี่บ่
แล้วล่ะ มาขออยู่นี่ละต้นบก
บัดนี้
แต่ว่าบ่ได้เลี้ยงแม่นบ่
ภูมินี่นี่
แม่นก็เจ้าบ่มาเลี้ยงก็เจ้าว่าได้เลยก็เจ้าบ่เลี้ยงก็เจ้าก็แพ้กันก็เจ้าก็แพ้ด้วยนี่
อ๋อ
คือก็เจ้าบ่มีหยังก็เงินไปแบบนี้คือว่าต้องเลี้ยงเพิ่นนี้ทันใด
บ่จ้ะ
อืม
บ่แม่นว่า
เอาได้น้ำเพิ่นแล้วเนาะ
มันเป็นแต่เงิน เมียนตั้งหลายเนาะ
ค่ะภูมินี่มัน เป็นจังไหนมาจังไหนก็จ้าจากที่เพิ่นเว้ากันมาเพิ่นเอิ้นว่าเป็นภูมิอีหยังเป็น
ห้องคำห้องคำเอิ้นเพิ่นเอิ้นห้องคำ
พุ่มพญานาค
หองค่ำ
ภูมิพญานาคเก่าเวียงวังเก่าก็เจ้า
คือพุ่ม
คือว่าเป็น
เป็นภูมิพญานาค
เป็นเลื่อนไทยเป็นอีหยังบ่
เป็นเลี้ยนไทยนี่ตัวนี้สิเป็นเลี้ยนไทยเลย
อืม
สิฟันเป็นเลี้ยนงามเลี้ยนงามผมเลี้ยนทรงเก่าโบราณ
โอ้ฝันเกี่ยว
ฟันเจียวเพิ่น
เพิ่น
คือว่าเพิ่นบอกว่าอย่าเฮ็ดเด้ออันบ่ได้เฮ็ดต้นตัวนี้คือมันเป็นไป อย่าเฮ็ดเพิ่นบอกคือว่าบ้านเพิ่น
อืมเพิ่นมาบอกเลย
แม่นมันมาบอกเลยจนไหลเนาะนอนอยู่ย่างเงินไปได้แม่ ห้องเลยบ่ฮู้จักเอาผู้ใดเพิ่นเป็นผมสันผู้เฒ่าดอก
ผู้หญิงบ่จ้าหรือว่าผู้
จะพากัน มียิง
อืม
มันบ่บอกห้องเลยเนาะตกใจเนาะไม่หยังบัดนี้ ถ้ามึงอยากได้ดีมึงมึงหูจักว่ากูอยู่ไส
ค่ะ
คือจะพากันไปเหี่ยวไปขี่กันได้กี่บ่มีห้องน้ำเนาะ
จ้าจ้าสมัยตะกี้
ก็พากันไปบ่รู้เรื่องรู้แล้วเพิ่นว่ากูละเหม็นขี้สู่สู่ละที่ตัวที่อนุญาต
ค่ะ อืมเพิ่นมาบอก
เอออนุญาตบาดคำ
อืมจ้า
ที่กี่บ่มีห้องน้ำธรรมชาติ
ค่ะ
ก็พากันแล่นเข้าป่าเข้าป่า
สมัย ค่ะ
คนเนาะตะกี้เนาะ
เพิ่นแม่นเพิ่นเพิ่นละว่าเพิ่นอันนี้บ่ฮู้มาบวก
ค่ะ
อ
กูเลยืมาขี่ใกล้กูคักไว้มันว่ากูละเหม็น
ม
แล้วเฮาบ่ฮู้
สูบ่ได้ย้อนจังซี่ล่ะ
โอ
อืม้
ค่ะ
มันก็เลยบอกป้าป้าหนูคนป้าแล้วมีห้องน้ำผู้เป็นกู
อ๋อ
มันก็ฝันจังซั่น
ค่ะ
กูเราบ่ได้อยู่ที่กูภาวนากูบ่ภาวนาอยู่ห้องกูบ่มาห้องนี้เลยกูเหม็นขี้สูมันน่ะ
ค่ะ
อืม
กูบ่ได้สู้ได้ดอกอัน
ตะกี้มันเป็นปลาหมดเลย
มันป่าเบิดเลยตึบเลย
ค่ะ
อันนี้เอาต้นไม้ออกก็พวกเอาแล้วออกเราค่อยออกมา
มันเลยแปลน
เลยเปลี่ยน
จ้ะ
เป็นป่าตะยานพร้อมป่าตะกี้ ก็เลยบอกโอ้ยสนุกลูกหลานเนาะมาหลานลูกหลานที่บอกป่าลูกหลานก็ไม่มีเงินก็เลยถือเลขหมื่นกว่าบาท
เพิ่นก็มาบอก
มึงเอามึงเอากูใจมึงเอา
ว่า
แต่ว่าบ่กล้าบ่ใจ ก็เลยว่าปรารถนามึงซ้ำนี่ได้ล่ะมันหอดเวลามึงได้
อืม ค่ะ
อืมฮอดเวลาสิได้เอง
มึงอย่าไปเกินมันบอกเลยเด้อย่าเฮ็ด
ค่ะ
อืม
เกิน คือมึงกินท้ามึงซ้ำนี่มึงอยากได้หลายมึงบ่ได้
ค่ะ
ฮอดเวลาแล้วกูใส่มึงดอกฮอดเวลามึงฮอดมือมึง
อืม
มึงสิบอกแบบนี้ ความฝันนี่อยากได้คือโลภหลายเด้ความฝันนี่อยากได้ได้หลาย
ค่ะ
ขอเพิ่นหลายๆบ่ค่ะ
บอกมันบอกว่าอย่าไปเลือกเกินมันสิเป็นทางอื่น มันว่าให้ซ้ำเมียงเจ้าของสินท่านเจ้าของ
อืม
มันบอกอย่าไปโลภเกิน
เฮาเฮ็ดมาส่ำนี้เฮาก็ได้
โอ้โลภมากเนาะ
แม่นแต่ว่าฮอดมึงฮอดมือมึงมึงสิได้ก่อนใหญ่อยู่เพราะ
ส่ำนี้ค่อยๆเอาไป
ค่ะ
อืม
ว่ามึงเฮ็ดบุญหลายอยู่ท่าน
ค่ะ
มันว่ามึงสิได้ก่อนใหญ่อยู่
เพิ่นมาเข้าฝันบอกเลย
เพิ่นเพิ่นมาบวกนี่ตัดสินอีหลีหม่องนี้ยอมรับอยู่
ค่ะ
ด่ากันผิดกันนี่เขาเขามีแนวสิ่งอันหนึงอยู่ดิ ผิดกันนี่ที่ว่าฟังพาหมู่มา หมู่นี่สิมากินตะไก่หมู่ต้มไก่แป๊กกูสิพาไปกินต้มไก่นะกูว่าท่านเอิ้นเอิ้นกันมา
ค่ะ
ก็เลยสิขึ้นไปกวดกวดนี่บ่เห็นหยังเด้หมู่เห็นงู งูใหญ่ทั้งทั้งเถียงเลย
ยังเนี่ยยัง
อืม
เออบัดนี้ผู้หนึงจิตอ่อนผู้หนึงมานํกันเถียงเถียงนี่ล่ะจ้ะ
เงี้ยเฮาเนี่ย อืม อืม
ค่ะ
บ่แม่นโตน้อยเด้งูตัวนั้นโอ้ยสิแม่นซ้ำใด ขึ้นไปพระหดก็ผู้ไปกวดไปหยังก็บ่เห็น
ค่ะ
วันนี้ยายว่าท่านจะมาบังงูใหญ่จังซั่นก็ว่า
ค่ะ
อืม
ก็แม่นของเขาว่าอีหลีคือไปกวดบ่เห็นเนี่ยแม่ของน้าบ่เห็น
ค่ะ
บัดต่อมาเห็นแลน วันนี้ผู้นี่เลยเป็นคนจิตยานขมาเนาะผู้มาน้ำอีกผู้หนึง เดี๋ยวโทรไปหาอัน ไอ้คนบ้านเบิ่งเกียก็เจ้าซื้ออันก็เจ้าเขาทรงเบิ่ง อย่าไปขาเด้อ
อืม
เพิ่นมาจำศีลอยู่เถียงนาเถียงนี้
ค่ะ
พญานาคว่าซั่น
อืม
ตัวใหญ่อีหลีเด้วนกันหน่อย
อืม
พอลุงก็บ่กล้าพอลุงเอามาขึ้นไปคือเก่า
อืม
นั่นล่ะก็มาถือเลขอีก
อืม
ก็เลยตีใส่
ตีตีตีเลขอ่ะ
แม่นก็ได้หมื่นกว่า
ตีใส่เลขเลยบ่ค่ะ
อืม
แม่น ตีเสเลขเลยก็บ่ได้
แสดงว่าเพิ่นให้เรื่อย
บ่เย็น
เพิ่นไหนเรื่อย
ก็ได้หมื่นกว่า
ๆค่ะ
โอ้ไปว่าที่โซ่ไงนี่นี่ว่าซั่น โซ่ไงแน่นอนเลยเป็นแบบนี้ว่าซั่น เว้ากับอันหมู่
ค่ะ
บอกกับหมู่มานำกันบ่กินเลยยายต้มไก่ก็บ่กินอีหยังก็บ่กินเห็นต่างๆเลยนะเจ้าข่อยบ่มาเขาบ่มาอีหลีเด้อจ้ะ แล้วก็เป็นแลนแลนเขาคอไก่
ๆอืม
แลนใหญ่
อืม
ไปหาบ่เห็น
แล่น
มือเดียวกันนี่นี่
อืม
แล่นเขาบ่เห็นเลย
บ่เห็นเขาเนี่ยว่าไก่เขาว่าเขาเห็นแลนก็ เขาสิไปบ่เห็น เห็นแตะงูใหญ่ตัวนี้
เห็นเป็นโตแล่นแล่นเขาขอก
อืม
แม่นคอไก่เขาได้
ไก่แล้วบ่เห็นทางออกบ่เห็นทางหยัง
บ่เห็นทางออก ตะกี้คอไก่ดีกว่านี้เด้จ้ะใหม่ๆเด้
อืม
แต่เฮ็ดใหม่ๆที่แรก
แม่นกังไก่ไว้หันมันบ่เห็นเอาตัวแลน
ค่ะ
อืม
ใส่คือบ่เห็นใหญ่ก็เอ้ยเจ้าคือสิตาฝากก็เห็นตัวบางไงนึง ผู้เมียตำรวจนี่สิเห็นตัวบางไงเขาบ่มาจากเตียแล้วก็ย่าน
อืม บัดนี้บัดนี้งวดนี้นี่เป็นยังไงงวดนี้
ฝันบ่มีฝันบ่
ฝันบ่มีฝันบ่
งวดนี้
มันบอกคือเก่าโอ้โหคนชิงลูก
เพิ่นเด้ยเมียก่อนว่าสิเมียละเด้อยังทุกข์ยังยาก ลูกหลานบ่ได้อยู่ได้บัดนี้สิได้เมียบ้านสะอาดได้บัด
ค่ะ
อืม
บ่ได้ไปเฮ็ดซอยเจ้าของนาก็สิไปเฮ็ดนานแล้วว่าซั่น เพิ่นเมื่อคืนก่อนเนี่ยล่ะก็เลยเออขึ้นขึ้นวันศีลก่อนเมื่อวาน
อืม
เป็นก็เลยขึ้นไป ไหว้พระไปสวดมนต์เตือนตัวเนี้ย เพิ่นมาบอก
อืม
เอาเด้อล่ะเอาเด้อซั่น
เพิ่นว่าจังได๋ก็ค่ะ
เอาเด้อซั่นกูสิไปวันที่สี่แล้วกูสิไปแต่อายุกูหกสิบเจ็ดปีว่าซั่น
โอ้
มันว่า
เอาเด้ออีหลาบ่
อืม
มันว่ากูที่สี่เด้อซั่นแต่อายุกูนี่หกสิบเจ็ดปีมันว่า
โอ้บอกเป็นตัวเลย
มันว่าอายุกูกูสิขึ้นสี่สี่กูสิไปและเด้อแต่ว่าอายุกูเดี๋ยวหกสิบเจ็ดมันว่าสิแม่ ก็เลยมาตีกับใหญ่
อ๋อ
ค่ะ
ใหญ่ว่ามันที่สี่หกเจ็ดว่าเท่ากัน
เอาง่ายๆดูแล้วเพิ่นก็บอก
เออ
ไว้
เป็นเลขมาแล้วนะ
บอกเป็นตัวปานนั้นเนาะ
คนบอกมันตีสี่กูสิไปและเด้อแต่ว่า เอานี่ก็สิเมียกันนี่แหละตายายหนูสิเมียบ้านคือกัน
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วแต่ว่าอายุกูในหกสิบเจ็ดปีแล้วกูสิบอกสู่กูตีสี่กูก็ไปแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เลยถึงคนมาบอกอีกก็บ่ฮู้ หันเว้าง่ายๆหันนะแม่นอันแม่นพี่นี่บ่หันพี่กินเหล้านี่บ่มีสิทธิ์เลยเด้
จ้ะ
เพิ่นสิบ่มาใกล้เลยเพิ่นเหม็น
หมายความว่าถ้ากินบ่สิได้โชค
อันนี้ช่วงสิบ่กินหยังคือ
เพิ่นบ่มัก
ภาวนาศีลอย่างเดียว
จ้ะ
สวดมนต์อย่างเดียว
เพิ่นจังสิให้
เพิ่นมักแม่น สิสิสิผิดไปเลยเนี่ยหันแม่นแม่นกินเหล้าบ่ได้
ค่ะ
เพิ่นสิเพิ่นสิบ่มักเหล้ามักยาอะไรเด้
คือ
ก็ยังบอกพี่น้องเนาะโอ้บอกลูกหลาน
พญานาคเพิ่นบ่มักดอกจนมาหาเฮา วันที่เท่าใดวางหันบ่วางสองสามมื้อ
นี่มันศีลมื้อก่อนนี่แม่มื้อศีลน้อยแม่บ่แม่นศีลมื้อวานนี่ศีลน้อยแม่
โอ้สินมื้อก่อน มื้อวานนี่ โอ้สินน้อยอืมอืมสิน
เป็นศีลน้อยมันเป็นอันฮ้อนมือมันเป็นไปเบิ่งคือลุกขึ้นมาเบิ่งตกใจมันเป็นเที่ยงคืนอยู่
โอ
มันฮอด้มันฮอดเมื่อวาน
อืม
เป็นเที่ยงคืนสะดุ้งขึ้นมา
เพิ่นอัน
ที่สี่กูก็ไปแล้วกูนี่นี่อายุกูหกสิบเจ็ดปีแล้วซั่น
อืม
บอกว่าลูกหลานก็สิบ่ได้อยู่เลยนี่เบิ่งให้เบิ่งหน้าลงให้เต่าเด้อ บ่หากินลูกหลานก็บ่ได้แต่ว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ สิไปซื้อลอตเตอรี่
เพื่อเพิ่นให้โชคใหญ่เนาะจ้า
น่ะ
อา
เพิ่นว่าอันโตนี่เพิ่นคน แตะกอนตัวมันคนบ่บาปหยังคนว่า
อืม
แต่โตมาสินี่ตัวอย่าเฮ็ดแบบสิ่งบ่ดีเด้อมันผิด
อืม
พวกสุรามีไรหนึ่งพาม
อันนี้เป็นความฝันเนาะค่ะ แต่ว่าคุณนาเนี่ยจะพาไปหาเพิ่นเลยเนาะพาเขาไปหาเพิ่นอันในคลิปนี้เฮาเอาความฝันไปก่อน
แมน จ้ะ จ้ะ
แล้วค่อยเข้าไปหาไปกล่าวไปไหว้เพิ่นเพิ่นสิให้ตัวใดหรือว่าจังใดเฮาจังค่อยรอเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
เราค่อยเข้าไปหาเพิ่น
เดี๋ยวนั้นมานำบ่เอาเอาตู้มันเอาเทียอัน
ค่ะ
ลูกหลานมีตู้จะก้าวบ่
มีแต่เอาขันหามาเอาแต่
จ้ะ
ก็น่า
ดอกไม้มา
แนวทางความฝันของน้าแตนนะครับ
ของน้าแตนความฝันของปนาแตนจ้าตัวนี้ล่ะงวดวันที่สิบหก
ยามาให้
เดือนธันวาจ้ายามาให้
เป็นความ
ที่ห้องคำคือหม่องเป็นห้องคำ
ญาหองค่ำแต่เป็นเป็นภูมิพญานาค
ยาห้องคำ เป็นภูมิพญานาคนี่ล่ะเพิ่นมาให้งวดวันที่สิบหกธันวาคม
อืม เพิ่นเคยให้สามโตอยู่แม่นบ่ค่ะ
จ้าเคยให้สามตัวตรง
เอาย่ำย่ำย่ำที่ว่าเพิ่นมาบอกจักบาทเนี่ย
เพิ่นมาบอกที่แรกเพิ่นมาบอกมาฝันเพิ่นว่า วันที่สี่ยาที่ไปเด้ออายุหกสิบเจ็ดปีเด้อเพิ่นบอก
อายุญาหกสิบเจ็ดปี
อายุหกสิบเจ็ดปีวันที่สี่
อืม
ยาที่ไปแล้ว
โอ้ญาสิไปแล้ว
อ่า วันที่สี่ แล้วยาที่ไปแล้วอายุยาหกสิบเจ็ดปี
แล้วบัดที่นี่อันอันคุณพี่แตนสิผ้า
ไปเบิง
ทีมงานนี่ไปเบิงอยู่เดิเนาะค่ะเนาะแต่ว่าต้องเป็นคลิปหน้าเนาะ
ไปเบิงทีมงานไปเบิงค่ะที่ไปเบิง เบิงคลิปหน้าจ้ะ
อ่ะพิมพ์รอนะคะ
จ้าเพราะเพราะว่า